It's not a game. It's a
ยินดีต้อนรับสู่ Jk Auto review แหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ของคุณสำหรับการรีวิวเครื่องบินทางทหารและพาณิชย์ เทคโนโลยีล้ำยุคและระบบป้องกันประเทศที่ล้ำสมัย หากคุณเป็นคนที่หลงใหลในการบินและเครื่องจักรประสิทธิภาพสูง คุณมาถูกที่แล้ววันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินรบที่ทันสมัยและน่าตื่นตาตื่นใจที่สุดของยุคนี้ นั่นคือ F15 Tira รุ่นปี 2026 ซึ่งเป็นรุ่นอัปเกรดของ F15 ที่พัฒนาโดยความร่วมมือกับกองทัพอากาศอิสราเอล F15 Tira ไม่ใช่แค่การพัฒนาต่อยอดจาก F15 แบบดั้งเดิมแต่เป็นการออกแบบใหม่ทั้งหมดที่นำเทคโนโลยีศตวรรษที่ 21 มารวมเข้ากับโครงสร้างเครื่องบินที่ได้รับการพิสูจน์แล้ว ด้านการออกแบบตัวเครื่องยังคงใช้โครงสร้างเครื่องยนต์คู่และหางตั้งสองอันที่ช่วยให้ควบคุมได้ดีในความเร็วสูง อย่างไรก็ตามติราได้รับการปรับแต่งให้ทันสมัยขึ้น ด้วยช่องรับอากาศแบบใหม่การปรับรูปทรงเพื่อลดการตรวจจับจากเรดาร์และวัสดุดูดกลืนคลื่นเรดาร์ทำให้มันมีความสามารถในการเอาตัวรอดในสภาพแวดล้อมที่เป็นภัยคุกคามมากขึ้น แม้จะไม่ใช่เครื่องบินล่องหนเต็มรูปแบบ แต่ก็ถือว่าลดการตรวจจับได้มากกว่าเดิมอย่างมีนัยสำคัญ ห้องนักบินได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด โดยเปลี่ยนหน้าจอแบบเก่าด้วยหน้าจอสัมผัสแบบพาโนรามาขนาดใหญ่ที่แสดงข้อมูลต่างๆ แบบเรียลไทม์พร้อมด้วยระบบแสดงผลผ่านหมวกนักบิน Helmet Mount Display ที่ช่วยให้สามารถเล็งเป้าหมายหรือดูสถานการณ์รอบตัวเพียงแค่หันศีรษะ เพิ่มความเร็วในการตัดสินใจและลดภาระของนักบิน ในส่วนของเรดาร์เครื่องนี้ใช้เรดาร์ AESA APG 82 รุ่นใหม่ที่สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายหลายเป้าพร้อมกันได้ในระยะไกล พร้อมระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถป้องกันตนเองและรบกวนสัญญาณศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมต่อข้อมูลกับหน่วยอื่น ๆ ได้แบบเรียลไทม์ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินไร้คนขับ หน่วยภาคพื้นหรือเครื่องบินรบลำอื่น ๆ ทางด้านอาวุธ F15 Tira สามารถบรรทุกอาวุธได้หลากหลายทั้งอากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้น เช่น M-120D M-9X JDAM รวมถึงขีปนาวุธรุ่นใหม่ของอิสราเอลอย่าง Rampage และ Python จุดเด่นอีกอย่างคือการใช้ถังเชื้อเพลิงเสริมแบบแนบลำตัว Conformal Fuel Tank ที่เพิ่มระยะปฏิบัติการโดยไม่ลดพื้นที่ติดอาวุธ เครื่องยนต์ที่ใช้คือ Pratt & Whitney F100 PW229 หรือ General Electric F110 ซึ่งให้แรงขับที่ยอดเยี่ยมสามารถทำความเร็วได้เกินแมท 2.5 และรักษาความเร็วสูงได้นานโดยใช้เชื้อเพลิงอย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้มันมีความสามารถในการไล่ล่าและหลบหลีกที่ยอดเยี่ยม ด้านระบบป้องกันตัวเองเครื่องบินลำนี้ติดตั้งระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์แบบทันสมัย เช่นระบบเตือนภัยเรดาร์ตัวลวงสัญญาณและระบบรบกวนเรดาร์ขั้นสูงช่วยเพิ่มโอกาสรอดชีวิตในสนามรบที่เต็มไปด้วยอาวุธต่อต้านอากาศยาน แม้ F15 Tira จะไม่ใช่เครื่องบินรบรุ่นที่ 5 เต็มรูปแบบแต่มันถือว่าอยู่ในระดับ 4.5 บวกที่มีคุณสมบัติเทียบชั้นเครื่องบินล่องหนหลายลำ อีกทั้งยังบรรทุกอาวุธได้มากกว่า มีระยะปฏิบัติการที่ไกลกว่าและบำรุงรักษาได้ง่ายกว่าในระยะยาว กองทัพอากาศอิสราเอลมีชื่อเสียงในการดัดแปลงแพลตฟอร์มต่างๆ ให้เหมาะกับยุทธศาสตร์เฉพาะตัว และ F15 Tira คือผลลัพธ์ของแนวคิดนั้นอย่างแท้จริง มันถูกออกแบบมาให้สามารถปฏิบัติการได้อย่างอิสระ ตอบสนองเร็วและส่งพลังทำลายล้างในเวลาอันสั้น ขอบคุณที่รับชมรีวิวเจาะลึกของ F15 Tira รุ่นปี 2026 หากคุณชอบวิดีโอแบบนี้และต้องการติดตามเทคโนโลยีเครื่องบินรบที่ทันสมัยที่สุดจากทั่วโลก อย่าลืมกดติดตามช่อง Jk Auto review และเปิดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป